น่ารักไหมน่ะ วันนี้เป็นเด็กดีเราก็เลยจะมีตัวนี้มาให้เพอร์มินนะคะ กับตัวนี้นะคะ น่ารักไหมสีหวานอาจจะเข้าใจน้องว่าน้องเป็นผู้หญิงเปล่าจ้าน้องเป็นผู้ชาย อ่ะ ตัวนี้เป็นสินค้าของเราเองนะคะ เป็นอุปกรณ์ช้อนให้อาหารหมาเลียหรือว่าแมวเลียนั่นเองค่ะ อ้าวไปไหนอะลูก วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แกะก่อน นี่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 มานี่เร็วมานี่เร็ว ตัวเลื่อนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถเลื่อนได้แบบนี้ แล้วเวลาทำทำยังไงคะ ก็ใช้วิธีนี้ค่ะ รสที่ให้ก็จะเป็นของ Smart Card Go ซึ่งสปอนเซอร์ยังไม่ได้เข้าใดๆนะคะ แต่ซื้อมาใช้ก็ค่ะ ถ้าเข้าได้ก็ดีค่ะ ตัดเลยนะคะ แล้วก็เห็นไหมว่ามันจะมีช่อง ช่องที่เว้นระยะไว้นะคะ ตอนแรกก็สวมเข้าไปแบบนี้ ฟึบ อืม แรงกดอากาศของอาหารแต่ละแต่ละยี่ห้อมันจะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลากดก็กดไล่ตัวนี้ออกมาก่อน แล้วก็ค่อยใช้ตัวนี้เลื่อนออกมา มันก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ อืม โอเค เพอร์มินลูก เพอร์มิน อ่ะ ไปแล้ว <laughs> ไปดูวิว ไปดูบรรยากาศใดๆมาเร็วเร็วเร็ว เร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินไหมอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเร็วเฮ้ยเร็ว เฮ้ยอ่า อ่า ช้อนให้อาหารแมวเลียหมาเลียแบบนี้ดียังไงนะคะ ก็คือหนึ่งทำให้เราไม่เลอะมือสองก็คือสามารถจัดเก็บลดเรื่องของการแบบน้องหมากัดซองอะนะคะ ออกไปได้ค่ะ เขาก็จะเลียในช่องที่เราดันออกมาแบบนี้ ตัวนี้คือเฟียจะสังเกตไหมว่าเฟียจะถือประคองไว้ตรงนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าแรงดันแรงไอ้นี่ของถุงอะแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะคะ อืม มันก็จะไม่เลอะมือเรา มันก็จะเลอะแค่โซนนี้
อืม
อร่อยไหมลูก จริงๆไม่ควรให้หมดซองนะ เดี๋ยวจะไม่ทานข้าว รสที่เราให้เป็น รส เอ่อ สตรอเบอรี่นะคะ อ่ะ พอไหม พอก่อนไหม เวลาจัดเก็บจัดเก็บยังไงคะ อ่ะ รีดออกให้หมดแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอ้ย เพิ่มมินแป๊บนึงลูก โอ๊ตตายแล้ว อ่ะ อ่ะ รีดออกให้หมดแบบนี้นะคะ ให้น้องเลียให้หมดก่อนก็ได้ค่ะ วิธีทำความสะอาดก็คือนำตัวทิชชู่เนี่ยไปชุบน้ำก็ได้นะคะ หรือว่าจะเช็ดแห้งเลยก็ได้ แต่ถ้าชุบน้ำอ่ะ การทำความสะอาดของมันก็จะง่ายกว่า เพราะว่าพลาสติกที่เราใช้เป็น food grade นะคะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นอันตรายต่อน้องสัตว์ แล้วก็คนวิธีทำความสะอาดก็ง่ายมากๆเลยค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ สะอาดแล้ว หลังจากนั้นวิธีทำความสะอาดซองทำยังไงคะ เช็ดปากซองแบบนี้ค่ะ เช็ดปากซองแบบนี้เพื่อรูดเอาเศษอาหารที่เป็นส่วนเกินหรือว่าเลอะตรงนี้ออกนะคะ เสร็จแล้วก็จริงๆอ่ะมันจะพับหรือว่าไม่พับก็ได้ พับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็เห็นไหมว่ามันจะมีซอกตรงนี้ ยัดเข้าไปฟึบ เราก็อุ๊ยมีเล็ด เอาออกไม่หมด เราก็จะไม่ต้องใช้หนังยางนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ จัดเก็บที่มีการจัดเก็บที่ลำบากอะ แต่นี้ก็คือจะเป็นการจัดเก็บที่ง่ายขึ้นค่ะ เรียบร้อยค่ะ สามารถเอาไว้ให้รอบหน้าได้